สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้หนิงกำลังฝึกเบลล่าค่ะ ให้แข็งแรงแล้วก็ให้เขาฝึกช่วยเหลือตัวเองได้ด้วยการใส่รองเท้านี่เองค่ะ คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าหลังขวบปีแรกของเด็กๆเนี่ยก็จะเป็นช่วงเวลาของการเติบโตแบบก้าวกระโดด นั่นก็คือมีการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลานะคะ แถมแต่ละช่วงวัยเนี่ยก็จะมีพัฒนาการที่แตกต่างกันไปอีกด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเบลล่าเนี่ยเขานั่งโถส้วมนะคะจำได้ไหมคะตอนนั้นอายุกี่เดือนตอนนั้นเนี่ยหนิงก็จะให้เบลล่าเนี่ยนั่งโถส้วมโดยที่หนิงนั่งนั่งก่อนแล้วก็เบลล่าก็นั่งซ้อนลงมาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดเก้า เดือนนะคะ ทั้งนี้เพื่อที่จะให้เบลล่าได้รู้ว่านี่แหละคือการเข้าห้องน้ำอย่างถูกวิธี อีกหนึ่งสิ่งที่เราจะเห็นชัดในวัยนี้ก็คือการเลือกสิ่งที่เขาอยากจะได้ อย่างวันนี้นะคะเขาบอกว่าเขาจะต้องใส่รองเท้าคู่นี้ให้ได้ค่ะรองเท้าบูทก็ปล่อยเขาใส่มาก่อนนะคะคุณแม่แล้วก็นี่เลยต้องเตรียมอีกคู่หนึ่งเผื่อสำรองเอาไว้ให้เขาใส่สบายๆนะคะไม่ว่าจะเป็นการฝึกนั่งโถส้วมก็ดี การใส่รองเท้าหรือว่าการใส่เสื้อผ้าก็ดี เราอย่าไปบีบบังคับเขานะคะเขาได้ตัดสินใจเอง เดี๋ยวต่อจากนี้ไปนะคะ วันนี้เราจะได้พูดคุยกับอีกหนึ่งครอบครัวที่มีสมาชิกตัวน้อยถึง สี่ คนนะคะแววมาว่าบ้านนี้เขาเปลี่ยนพี่เลี้ยงมาแล้วถึง เจ็ดสิบเจ็ด คนฟังไม่ผิดค่ะ เจ็ดสิบเจ็ด คนนะคะ เพราะอะไรนั้นนะคะ เดี๋ยวมาติดตามกัน แต่ว่าช่วงนี้ไปพบกับช่วงของ Mom update ค่ะ
ถ้าคุณพ่อคุณแม่กำลังมองหาแหล่งเรียนรู้ที่แปลกใหม่สำหรับเจ้าตัวเล็กที่บ้าน วันนี้เราขอแนะนำนิทรรศการน่ารักน่ารักที่จะทำให้เด็กๆรู้จักเรื่องใกล้ตัวอย่างส้วมมากขึ้นค่ะ นั่นก็คือนิทรรศการสืบจากส้วม นอกจากเด็กๆจะได้ย้อนอดีตไปเห็นส้วมแบบต่างๆที่ไม่เคยเห็นมาก่อนแล้ว ส้วมจะเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์สำคัญ ที่ทำให้ได้เรียนรู้ถึงวัฒนธรรมและความเชื่อของคนไทย พร้อมเกร็ดความรู้เกี่ยวกับส้วมของชนชาติอื่นๆด้วยค่ะชวนกันไปดูนิทรรศการน่าสนใจแบบนี้ได้ฟรี ที่ลานหน้าอาคารนิทรรศการถาวรมิวเซียมสยาม ทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์ สิบโมงเช้าถึงหกโมงเย็น จนถึงวันที่ สิบเจ็ด เมษายนนี้นะคะ